ก็ขอสวัสดีครับสำหรับ FC soonthornchai นะครับ ยามค่ำคืนของ วันนี้นะครับก็พามาชมไม้ประดับ สวยงามถือว่าเป็นไม้ประดับ มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ตระกูลยูโฟเบียนะครับ เนี่ย เป็นไม้ ที่ชอบความแห้งแล้งนะฮะไม่ต้องรดน้ำบ่อย มือใหม่ก็น่าปลูกแล้วก็เป็นพืชที่ เพาะขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆนะโดย วิธีการปักชำ ลำต้นหรือปักชำกิ่งของเขานะครับผม ดิน ร่วนหรือว่าดินร่วนปนทรายครับผมเนี่ย แล้วก็อยู่กับแสงแดดจัดๆได้เป็นอย่างดีนะครับผมเนี่ย ก็จะเห็นว่าเขามีการแตกยอดแตก ส่วนของใบเล็กๆเนี่ยจะมีใบนะบางคนบอก มองไม่เห็นใบเขาเลยใบเขาเล็กมากนะอยู่ตาม กิ่งของเขาเนี่ยฮะจะมีแกะใบเล็กๆอยู่เนี่ย พญาไร้ใบ ก็ตามความเชื่อส่วนบุคคลก็คือเป็น ไม้หรือว่าเป็นว่านที่ ป้องกันสิ่งอัปมงคลหรือวิญญาณชั่วร้ายต่างๆตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ มีไว้ปลูกหน้าบ้านหน้าร้านถือว่าดีเลยนะครับป้องกันสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เป็นไม้ที่ฟอกอากาศแล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับบ้านแล้วก็ผู้ที่ปลูกเลี้ยงด้วยนะครับผม สวยงามมาก ถ้ามองแบบศิลปะก็คือเป็น ภาพวาดจาก ปลายดินสอที่แต่งแต้ม ด้วยสีเขียวนะครับผมเนี่ย ไร้ขอบเขต ไร้ซึ่งข้อจำกัดนะ เนี่ย ล่าสุดก็เพิ่งเติมดินปลูกไปนะครับถือว่าได้ผลดีทีเดียวครับเขาก็มีความสดชื่นแล้วก็ แตก ยอดแตกใบมา ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนี่ยการปักชำก็นำกิ่งของเขาเนี่ยปักชำได้เลยนะ ถ้าอยากให้ดีก็คือลอง ย้ายใส่กระถางที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็ จะทำให้ลำต้นของเขานั้นใหญ่ยักษ์ขึ้นมานะครับสวยงามเช่นกัน เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดแล้วเป็นอีกหนึ่งไม้ประดับที่อยากจะแนะนำเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะซึ่งเป็นต้นที่ใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ครับก็มาดูอีกหนึ่งกระถางฮะ นี่ครับ ก็รดน้ำไม่ได้บ่อยบางทีรดน้ำก็ไม่ได้ทั่วถึงนะตรงนี้แต่เขาก็ไม่เป็นไรนะ เนี่ยกระถาง10 นิ้วตรงนี้ครับ พญาไร้ใบ ไม้ ที่ มีรูปทรงรูปร่างที่มีความสวยงามนะฮะและอีก ข้อหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการเป็น พืชสมุนไพรได้ด้วยนะครับ เนี่ย นำไปรักษาเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับดวงตานะครับผม ก็ไม่ขออนุญาตเจาะลึกนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ลองศึกษาดูว่ามีสรรพคุณด้านใดบ้าง แล้วก็เรื่องของการถอนพิษ แมลงสัตว์กัดต่อยนะก็ เยี่ยมเหมือนกันนะครับ เนี่ย ยางของเขาขาวๆนะครับ แต่ก็ระมัดระวังนะครับถ้า เข้าตาในปริมาณที่มากก็อาจจะทำให้ ตาบอดได้นะครับสำหรับยางของเขานะระมัดระวังด้วยนะ คือเรื่องของพืชสมุนไพรเนี่ยการนำเข้าสู่ร่างกายต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากแล้วต้อง มีหลักวิชาการความรู้หรือว่าผ่านการ ปรึกษา แพทย์สมุนไพรผู้ที่เชี่ยวชาญนะครับก่อนที่จะ นำเข้าสู่ร่างกายนะครับ ขอย้ำแล้วก็ฝากเตือนไว้ตรงนี้ครับ บางทีการที่ได้รับข้อมูลมา เพียงบางส่วนแล้วก็ รีบสรุปแล้วก็ เรียกว่านำไปใช้รักษากับตัวเองหรือว่า แนะนำให้ผู้อื่นเนี่ยก็อาจจะเกิดผลร้ายได้นะครับผมแทนที่จะเกิดผลเสีย ก็อาจจะเป็นผลกับ สุขภาพแล้วก็ ถึงขั้น เสียชีวิตได้นะครับก็ เป็นข้อเตือนใจนิดนึงสำหรับท่านที่ชื่นชอบ ในเรื่องของการ รักษาด้วยพืชสมุนไพรหรือว่าการนำไป บริโภคตรงนี้นะครับผม ครับผมสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณในทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมนะครับ โชคดีมีชัยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ